นี่ครับ นี่จะพามาชมลูกเขียดอีโม่ ที่ผมเลี้ยงไว้ในนี้นะครับ ในโอ่ง ว่าไว้ในโอ่งมันขึ้นไม่ได้นะ ก็เลยย้ายมาอยู่ในลังโฟมนะครับ เมื่อกี้ก็ปล่อยไป หลายตัวครับเป็นสิบๆตัว คือแบบเราไม่มีพื้นที่เลี้ยงทีนี้ก็เลยเพาะ ปล่อยธรรมชาติดีกว่านะครับ เมื่อกี้เห็นหลายตัวอยู่นะครับ เนี่ย นี่ ที่เรา ไม่ปล่อยมันเนี่ยตายครับเห็นไหม มันจมน้ำตาย นี่อีกตัวหนึ่ง ตายนานยัง นี่ มันอยู่ในโอ่งแล้วมันจมน้ำตายนะครับเพราะ มันกัดขาแล้วมันจมน้ำตาย เมื่อกี้เห็นตัวหนึ่งนี่ออกแล้วครับนี่เห็นไหม เห็นชัดหรือเปล่านี่ครับนี่ เนี่ยถ้าเราเอาไว้อย่างนี้ปุ๊บเขาจะไต่ขึ้นแล้วกระโดดออกไปได้นะครับ คือแบบปล่อย ขึ้นสู่ธรรมชาติ กลางคืนเราอยากจับเราก็หาจับเอาก็ได้แถวนี้ เดี๋ยวผมจะให้ปล่อยออกเลยนี่ ไปหนู นี่ครับ นี่คือลูกเขียดอีโม่นะครับ นี่ครับ ตัวยังเล็กยังผอมอยู่เลยครับ กระจิ๋วหลิว เขียดอีโม่นะ เมื่อกี้ปล่อยเป็นสิบตัวนะครับ นี่ตัวหนึ่งตัวใหญ่นี่ตัวใหญ่ นี่เห็นไหม นี่ตัวใหญ่ครับนี่ ไปด้วยกันนู่นนี่ ไม่ครับนี่ตัวใหญ่อ้วนนี่นู่นไปนู่นนะ เข้าสู่ป่าไป ไกลเดี๋ยวไกลจิก นี่ผมจะทำไม้แบบนี้นะครับให้มันไต่ขึ้นพอมันตัดกัดหางปุ๊บมันก็จะไต่ขึ้น ประมาณนี้แหละ เราขังไว้ในโอ่งมันขึ้นไม่ได้แล้วมันตายเยอะ ก็เลยปล่อยแบบนี้ไปเลย แล้วก็อีกสอง ไอ้นี่กระมังนะครับ อยู่ฝั่งนี้ นี่ กระมังนี้กัดขาปุ๊บเขาจะออกได้เลย เห็นไหม กัดขาเพื่อเขาก็ไต่ออกไปเลย อันนี้จะไม่มี กระมังนี้ไม่ค่อยตายอันนี้ก็เหมือนกัน กระมังนี้ก็ใหญ่ เยอะเหมือนกัน ก็กัดหางเขาก็จะกระโดดออกไปเลยนะครับ มันไม่เหมือนอยู่ในโอ่งในโอ่งมันกระโดดออกไม่ได้มันก็ตายเยอะตายทุกวันเลย ก็เลยปล่อยไปอย่างนี้ดีกว่า กลางคืนมันจะออกมาแถวนี้ครับเยอะ เดี๋ยวให้มันกัดหางมันโตก่อนเดี๋ยวกลางคืนเราจะพามาส่องดูว่ามันเยอะไหม มันจะเยอะประมาณเท่าไหร่ แค่ไหน นี่กระมังนี้เยอะนะครับนี่ ก็ดูมันขึ้นนะ ไม่มีตายนะเนี่ย นะ ยังเยอะอยู่ยังไม่กัดหางนะไหม เต็มเลย มันขึ้นหายใจเต็มไหม นี่ถ้ากัดหางหมดนี่ก็โอ้โห เขียดตัวนี้เยอะเลยแหละ ประมาณนี้นะครับ ว่าโอ่งนี้ต้องใช้ ผมจะใช้โอ่งนี้ใส่น้ำ ก็เลย เทออก โอเคครับ ประมาณนี้นะครับ